วันที่ 9-13 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นางสาววิไลรัตน์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน ร่วมเป็นวิทยากรพี่เลี้ยง ในการอบรมพัฒนาหลักสูตรการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มสนม ประกอบด้วย จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร โดยได้รับเกียรติจากนายทวีศักดิ์ เที่ยงธรรม รองเลขาธิการกศน.เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมพัฒนาหลักสูตรการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มสนม พร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อ จิตวิญญาณความเป็นครู ณ สฟช.มุกดาหาร โดยมีนางพรทิพา คาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร นางสาวทิติพร บุญทิจักร รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร และคณะทำงาน ร่วมต้อนรับ และดำเนินโครงการในระหว่างวันที่ 9-13 ตุลาคม พุทธศักราช 2563